สำหรับแมลงวันขายาวปีเตอร์อาจารย์จุฑามาศนะครับเป็นแมลงวันขายาวที่พบเจอได้ตามป่าชายเลนโดยชนิดนี้เนี่ยเราเจอที่ป่าชายเลนตำมะลังจังหวัดสตูลนะครับพบเจอครั้งแรกเราเจอในปี สองพันสิบสี่ แต่ว่าทำการ ตีพิมพ์อย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบห้า โดยความร่วมมือกันของหลายๆนักวิจัยและก็ อาจารย์คณาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเบลเยียมเองอาจารย์ที่ปรึกษาหลักแล้วก็ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ครับ ตัวนี้ที่เราเจอเนี่ยที่คิดว่าเป็นชนิดใหม่ของโลกตอนนั้นโดยอาศัยข้อมูลทางด้านสันฐานวิทยาภายนอกหรือรูปพรรณภายนอกว่ามันเป็นยังไงว่ามันต่างจากเดิมไหมเดิมทีในสกุลนี้เนี่ยมันมีแค่ชนิดเดียวก็คือ แมลงวันขายาวปีเตอร์ชนิดซีรูเลียมเป็นตัวสีน้ำเงินที่เจอที่สิงคโปร์แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอเพิ่มอีกประมาณสองชนิดที่สิงคโปร์เหมือนกันแต่บ้านเราเจอในปี สองพันสิบห้า ครั้งแรกเนี่ย เราเจอตัวนี้ก็คือแมลงวันขายาวปีเตอร์อาจารย์จุฑามาศครับ เอ่อของเราไม่ได้ใช้แค่ข้อมูลส่วนของสันฐานวิทยาภายนอกอย่างเดียวเราใช้ข้อมูลทางด้าน ดี เอ็น เอ มันเป็นตัวยืนยันว่ามันเป็นชนิดใหม่ของโลกจริงๆด้วยครับ
ลักษณะเด่นของแมลงวันชนิดนี้อยู่ตรงไหนครับ
จุดแรกที่เราสังเกตว่ามันเป็นชนิดใหม่ของโลกเนี่ยเราสังเกตจากส่วนของส่วนสืบพันธุ์ตรงนี้นะครับเวลาเราไปศึกษาเนี่ยเราจะนิยมดูใต้กล้องเนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กฉะนั้นเราจะตัดส่วนของส่วนสืบพันธุ์ตรงนี้ โดยส่วนสืบพันธุ์ตรงนี้มันจะดูคล้ายๆกับรองเท้าบูทมันมันเด่นออกมาเตะตาเลยแล้วเราคิดว่ามันน่าจะเป็นชนิดใหม่ประกอบกับเราใช้ข้อมูลเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับเราใช้ข้อมูล ดี เอ็น เอ ร่วมด้วยทำให้เรามั่นใจว่ามันแยกออกมาชัดเจนจากจำนวนชนิดเดิมที่เราเคยทำการเปรียบเทียบนะครับ ก็เลยจัดตั้งเป็นชนิดใหม่ของโลกขึ้นมาครับเป็นภายใต้ชื่อแมลงวันขายาวปีเตอร์อาจารย์จุฑามาศครับ
คือที่มาที่ไปของชื่อนี้คือเพื่อเป็นเกียรติ
เราตั้งให้เกียรติกับอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์จุฑามาศนะครับตอนนั้นตอน ที่ผมสำรวจเจอกลุ่มนี้ที่ได้ศึกษาร่วมกันกับคณาจารย์จากต่างประเทศนะครับก็คือ เอ่อตอนที่ผมทำปริญญาเอกอยู่ที่นี่ครับเราเจอผมเข้ามาเรียนครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็เริ่มทำการศึกษาณตอนนั้นและเราเจอทำแล้วทำการตีพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบห้า แล้วก็เลยถือโอกาสนี้ ให้ให้เกียรติอาจารย์เราที่ปรึกษาของเราเราก็เลยตั้งชื่อเป็นแมลงวันขายาวปีเตอร์อาจารย์จุฑามาศครับ
อาจารย์ครับแมลงวันขายาวตัวนี้ส่งผลต่อระบบนิเวศป่าชายเลนยังไงบ้างครับ
อ่ะ อย่างที่ทราบดีอยู่แล้วตะกี้ครับเราบอกว่าแมลงวันขายาวส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลนเป็นหลักเลยเป็นกลุ่มหลักๆเด่นๆแล้วมันมีประโยชน์ยังไงในระบบนิเวศกลุ่มนี้จะเป็นแมลงวันผู้ล่าแมลงวันนักล่ามันจะล่าตั้งแต่พวก ยุงอ่าพวกลูกน้ำของยุงหรือตัวอ่อนของพวกริ้นน้ำเค็มที่อาอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของคนหรือว่าสัตว์ป่าได้อย่างเงี้ยกลุ่มนี้จะเป็นผู้ล่าหลักเลยจะเป็นตัวควบคุมให้ระบบนิเวศของป่าชายเลนมันสมดุลครับ
ครับ มีอันตรายอะไรกับคนหรือว่าสัตว์ทั่วไปไหมครับ
ตัวนี้ไม่ส่งผลอันตรายใดๆต่อคนหรือสัตว์อื่นๆครับมันจะล่าเฉพาะส่วนที่เป็นอาหารของมันแค่นั้นเองฉะนั้นการที่มันมีเยอะมีน้อย มันจะไม่มีผลต่อคนหรือสัตว์ครับ
จากข้อมูลที่ได้การค้นพบ แมลงวันขายาวชนิดใหม่เนี่ยครับคือหลังจากนี้จะจะสามารถต่อยอดหรือว่า ทำอะไรได้บ้างครับ
ก่อนอื่นเลยเราทราบแล้วอยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นแมลงวันขายาวที่ โดยเฉพาะชนิดนี้ครับเราจะเจอเฉพาะถิ่นเจอที่เฉพาะ บริเวณป่าชายเลนตำมะลังเท่านั้นเราจะยังเรายังไม่สำรวจเจอบริเวณอื่นของประเทศไทย การที่เราเจอเฉพาะถิ่นเนี่ย จะเป็นตัวที่ทำให้เรา คำนึงถึงความสำคัญของแหล่งอาศัยว่าไอ้พวกนี้ต้องการถิ่นที่อยู่อาศัยเฉพาะฉะนั้นถ้าเกิดไปรบกวนระบบนิเวศป่าชายเลนเยอะๆเนี่ยมันมีผลต่อการสูญ สูญพันธุ์หรือว่าสูญหายของสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ครับ เราสามารถใช้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นตัว คาดการณ์ถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าชายเลนได้ครับเพราะว่ากลุ่มนี้มันไวต่อการเปลี่ยนแปลงหรือสนองตอบต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเวลาคนไปกวนระบบอย่างป่าชายเลนที่มันอาศัยอยู่หรือแม้กระทั่งอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมที่มันสูงขึ้นหรือความร้อนของดินเลนที่มันอาศัยอยู่สูงขึ้นมันก็อาจจะมีผลต่อการอยู่รอดของพวกมันครับ
อืมครับ